สวัสดีแฟนเพจนะคะ ตลาดซาวไฮ่นะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะเวิร์กช็อปของเรานะคะบ่ายโมงนะคะ เวลาดีๆบ่ายโมงนะคะ ที่ตลาดซาวไฮ่นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวิร์กช็อปของเรานะคะเดือนทั้งเดือนนะคะช่วงนี้หน้าฝนนะคะ เข้าสู่ ฤดูกาลของหน่อไม้นะคะ ซึ่งทางตลาดซาวไฮ่ของเรานะพ่อค้าแม่ค้าได้นำเอาหน่อไม้มาหลากหลายมากๆนะคะก่อนที่เราจะคุยเรื่องหน่อไม้นะคะ วันนี้นะคะจริงๆแล้วเราจะมีการทำแกง ทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับแกงหน่อไม้นะคะ แกงเปลือหน่อไม้ใส่มะแขว่นนะคะ ซึ่ง บางพื้นที่นะคะ บางท่านก็ไม่ใส่แล้วก็ไม่รู้จักนะคะมะแขว่นนะคะมะแขว่นมีหลายชื่อนะคะบางที่ก็เรียกลูกกำจัดนะคะ บางที่ก็เรียกพริกพานนะคะ มีเผ็ดเป็นรสชาติเป็นเผ็ดชานะคะ กินแล้วทำให้ชาลิ้นนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ คล้ายๆกับ ผิวมะกรูดนะคะ แต่พวกเรากินนะไม่เหมือนผิวมะกรูดนะคะ แต่พวกเราไม่ค่อยกินผิวมะกรูดกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แกงของเรามีส่วนผสมอะไรบ้าง เดี๋ยวก็ให้ทางแม่ครัวนะคะ ซึ่งเป็นร้านของป้านี่นะคะ ดังทางตรงข้ามกับนี่โซนนี้เรียกว่าครัวกะเหรี่ยงนะคะ ซึ่งทุกวันก็จะมีอาหารของกะเหรี่ยงขายนะคะแล้วแต่เราจะสับเปลี่ยนกันไปวันละ เมนูแล้วแต่ว่า วันนั้นเราจะหาอะไรได้บ้างนะคะ เราจะแกงอะไรบ้าง อาจจะมีแกงหยวกนะคะแกงอีบุกนะคะ แกงอีลอกแล้วแต่เรามีวัตถุดิบในตลาดนี่นะคะ เราว่าเราจะแกงอะไรค่ะส่วนวันนี้นะคะ เราก็ให้ภาพป้าของเราคร่าวๆแล้วกันนะคะ ว่า แกงกะเหรี่ยงนะคะ แกงหน่อไม้ไงแกงเปิดหน่อไม้ใส่มะแขว่นนี่มีส่วนผสมอะไรบ้าง
ก็มีข้าวโพดแล้วก็ยอดฟักทอง แล้วก็ ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ
ปลา
จ้ะ
ขั้นตอนแรก อะไรใบยะนางใส่บ้าง
ใส่ใบยะนาง แล้วก็ ไอ หัวละพา แมงลักใส่ลงไปจ้ะ
โหระพาด้วย
จ้ะ หัวละพาด้วย
ปกติเราใส่ทุกครั้งไหมมะแขว่น
ใส่ทุกครั้งจ้ะถ้ามีนะถ้ามีใส่ทุกครั้งถ้าไม่มีก็ไม่ได้ใส่จ้ะ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยไม่หอม ถ้าใส่ก็หอมอร่อย
จริงๆแล้วเราใส่ควรจะใส่สดหรือใส่แห้งมะแขว่น
แล้วแต่จ้ะถ้ามีสดก็ใส่สดได้ถ้าแห้งมีก็ใส่แห้งถ้าสดไม่มีก็จะเอาใส่แห้งนี่แหละจ้ะ
แล้วพริกแกงมีอะไรบ้าง
พริกแกงก็ตำไอ้กระเทียมเกลือ แค่นี้แหละแล้วก็เอาตะไคร้ทุบทุบทุบใส่
พริกอะ
จ้ะ
พริกใส่อะไรพริกแบบไหนพริกแห้ง
พริกกะเหรี่ยงพริกสดนี่แหละจ้ะ
พริกแห้งได้ไหม
ได้พริกแห้งก็ได้พริกสดก็ได้แล้วแต่ชอบ
ในสูตรที่ป้าแกงนี่ป้าใส่อะไร
ใส่
พริกอะไร
พริกสด จ้ะ
มันจะเป็นพริกกะเหรี่ยงหรือว่าพริก
พริกกะเหรี่ยงค่ะ ที่กะเหรี่ยง
เวลาแก งต้องหน่อไม้นี่แหละ
หน่อไม้นี่ไทยกินอยู่
ไผ่กิมจู
จ้ะแล้วก็คั่วไว้ก่อนคั่วให้น้ำขมๆมาออกแล้วก็ ใส่ ใบ
ใบยะนาง
ใส่ใบย่านาง
กันน้ำใบยะนาง
จ้ะค้างไว้แล้วก็ใส่ คั่วไว้ก่อนคั่วให้แห้งน้ำแห้งแล้วก็
ให้มันหายขมก่อน
จ้ะ
คั่วหน่อไม้ให้มันหายขมก่อน
จ้ะ
เอาสับดีหรือหั่นดี
หั่นนี่แหละดีกว่าสับ
เพราะเรากินเนื้อหน่อ
จ้ะจะได้กินเนื้อหน่ออร่อย
<laughs> หลังจากนั้นเราใส่อะไรพอเดือดแล้วใส่พริก
ใส่พริกใส่น้ำปลาร้า แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดๆไม่อร่อยจ้ะ
ถ้าไม่ใส่ปลาร้าจะอร่อยไหม
ไม่อร่อยเลย
<laughs>
<laughs> ไอแกงหน่อต้องใส่น้ำปลาร้าถ้าไม่ใส่ไม่อร่อย มันไม่มีรสชาติ
เอาเราใส่ข้าวเบื่อไหม
ไม่ได้ใส่ข้าวโพดจ้ะ
ใส่ข้าวโพดก็ใส่ข้าวโพดอร่อยกว่านะ
ใช่อร่อยหวานเนื้อหวานดี
แล้วเราเพิ่มผักอย่างอื่นได้ไหม
ชะอม เออใส่ชะอมหอมแล้วก็ยอดฟักทอง แล้วก็ใบอะไรเนี่ยที่นี่น่ะเรียกไม่ถูกเออ <laughs> เรียกไม่ถูก
ใบขึ้นช่ายกุ้ยช่าย กุยช่าย กุ้ยช่าย
นั่นแหละ
ไหนเอามาดูดิกุ้ยช่าย เอามาให้ผู้ชมดูสิ กุ้ยช่าย
ที่เขากินกับผัดไทยอ่ะ
ต้นหอมก็ใส่ได้นะ เออใส่ได้
ใส่ผักหลายอย่างก็ได้
ได้
หลังจากนั้น พอจะสุกแล้วหลังจากนั้นใส่อะไรพวกแมงลักโหระพานี่ใส่ตอนไหน
ใส่พร้อมๆกันเลยค่ะ
เอาใส่พร้อมกับผักกับเนื้อหน่อ
ใช่ค่ะใส่พร้อมกับยอดฟักทอง
ชะอมอะไรเนี่ยใส่พร้อมกันเหรอ
ใช่ใส่พร้อมกันค่ะ
แล้วเราก็มาชิมดู
ค่ะ
ถ้ามันไม่อร่อยเติม
ถ้า ไม่อร่อยก็เราก็
อร่อย
<laughs> เราก็เสริมอ่ะที่ไอ ถ้ามันขาดปลาร้าก็เราก็เสริมปลาร้าถ้าขาดเกลือก็เราก็ใส่เกลือแค่นี้แหละค่ะ
ไม่มีการตวงใช่ไหมว่าต้องอะไร
ไม่มี ไม่มี
2 ช้อนโต๊ะ1 ขีดอะไร
ไม่มี
ใช้ประสบการณ์ล้วนๆ
<laughs>
หน้าตาของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะแกงหน่อนะคะจริงๆแล้วต้องใส่มะแขวนสดค่ะแต่ว่าเผอิญวันนี้เราไม่มีมะแขวนสดนะคะเราก็เลยใช้มะแขวนแห้ง นี่นะคะ ทุกคนดู อันนี้แห้งแล้วนะคะนี่ตากสามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ เวลาตากมะแขว่นนะคะ ก็จะให้ความชื้นเข้านะคะ แล้วก็ใส่กระปุกไว้หรือว่าใส่ถุงไว้รัดแน่นๆนะคะไม่ให้อากาศเข้านะคะ เขาจะอยู่แบบนี้นะคะ โดยไม่ขึ้นรานะคะสำหรับมะแขว่นนะคะมะแขว่นนะคะก็เป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะ เป็นสมุนไพรนะคะที่อยู่คู่กับเราคนป่าคนดอยนะคะ ซึ่งเรากินมะแขว่นนี้มานานนะคะ มะแขว่นนี้นะคะทำให้เราหายใจโล่งด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีความเผ็ดความซ่านะคะทำให้ เราหายใจได้ดีขึ้นนะคะสำหรับตัวมะแขว่นนะคะ หรือกำจัดหรือลูกหรือพริกผานเนี่ยนะคะ สำหรับ มะแขว่นนะคะ ใครที่มีลูกมะแขว่นแล้วอยากเก็บกินไว้สดนานๆนะคะ โดยไม่ต้องตากแห้งนะคะเราเอามาดองได้นะคะ ทุกคนนะคะเอามาดองการดองนะคะ ควรจะเอาลูกที่ยังไม่แดงนะคะ มะแขว่นนี้พอมันแก่แล้วนะคะ มันจะมีเปลือกแดงนะคะ เราควรจะ ดองตั้งแต่ มะแขว่นเปลือกยังเขียวๆอยู่นะคะ โดยการดองใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลเข้าไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เด็ดลูกมะแขว่นนะคะ ใส่วิธีการง่าย ๆ แบบนี้เลยค่ะ เราสามารถเก็บไว้ได้นานเป็นปีๆก็ยังไม่เสียเลยนะคะ สำหรับตัวเองก็ได้ลองทำดูแล้วนะคะ จริงๆไอ้แห้งเนี่ยมันแต่ก่อนเราก็เคยกินแต่แห้งนะพอมันแก่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็ตากนะคะ แต่การตากเนี่ยมันจะไม่หอมเหมือนนั้นสดนะคะ เราต้องตำเท่านั้นนะคะ มันถึงจะ ความหอมมันจะขึ้นนะคะ หรือไม่ว่าเวลาเราตำไม่ละเอียดเนี่ยเราเคี้ยวถูกเนี่ยนะคะ มันถึงจะหอมนะคะ แต่ใส่ไปเฉยๆถ้าแห้งเนี่ยมันก็ ไม่หอมเท่าไหร่นะคะเป็นงั้นจบนะคะสำหรับการคุยเรื่องแกงหน่อไม้นะคะ แต่การ คุยของเราวันนี้ยังไม่จบนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมีไผ่มาให้ ทุกคนได้ดูด้วยนะคะ วันนี้เรามีไผ่อยู่ ไผ่สดก็จะมีแค่2ชนิดนะคะ ซึ่ง เราหาได้แค่นี้นะคะ ส่วนมากไผ่อื่นๆเดี๋ยวก็ไผ่ป่านะคะ ยังไม่ค่อยออกนะคะ ไผ่ที่เห็นนี้นะคะ ส่วนมากก็ยังจะเป็นไผ่ที่เราปลูกไว้นะคะ ซึ่ง สมัยนี้นะคะ เป็นพันธุ์ที่เขาส่งเสริมกันนะคะ ให้ปลูกนะคะ เราก็เลยปลูกกัน แต่ว่าไผ่ป่าก็มีอย่างหนึ่งอันนี้นะคะ ให้ทุกคนได้ดู นะคะ อันนี้เป็นไผ่ป่านะคะ อันนี้เขาเรียกว่า หน่อหก หน่อหก หน่อหกหรือว่าไผ่ตรงป่านะคะ ไผ่ตรงป่า นะคะ ลักษณะพิเศษของเขาคือ นะคะเขาจะหน่อใหญ่ อันนี้อันเล็กนะคะ ส่วนอันใหญ่ขายไปแล้วนะคะ แล้วก็เนื้อเขาจะแน่นแล้วก็กรอบนะคะ เวลาทำหน่อไม้ดองจะไม่ดำนะคะ นะคะ เนี่ย นะคะ ปกติแล้วเราชอบทำนะคะ แต่ว่ามันหายากนะคะ เขาขึ้นอยู่ตามป่า อันนี้เรายังไม่มีใครมาปลูกนะคะ เพราะว่าไผ่ตัวเนี้ยเขาชอบในพื้นที่ที่ชุ่มชื้นมากๆนะคะ ถึงจะมีหน่อ ถึงถ้ามาปลูกนะคะ ส่วนมากไม่ค่อยมีหน่อนะคะ สู้ที่เราเอาไปเอาที่ป่าไม่ได้สวัสดีค่ะ วันนี้เราคุยเรื่องไผ่กันนะคะ แล้ว ตัวนี้นะคะ ซึ่ง เป็นไผ่ปลูกนะคะ อันนี้เรียกกิมจูนะคะ ส่วนไผ่นี้นะคะ ก็ให้หน่อซึ่งจืดง่ายนะคะ จืดง่ายนะคะ เราต้มพักเดียวก็สามารถทานได้นะคะ แล้วก็มีหน่อใหญ่มากๆนะคะ ส่วนต้นนะคะ ส่วนต้นเราไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ใช้ประโยชน์อย่างอื่นไม่ดีนะคะสู้กินหน่อไม่ได้นะคะ ส่วนอีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นไผ่ที่ เขาส่งเสริมให้ปลูกเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็มีพี่น้องเราสนใจปลูกมากๆ อันนี้เป็นหน่อเล็กนะคะ จริงๆหน่อเขาจะใหญ่มากๆนะคะ อันนี้เป็น สางหม่นนะคะ สางหม่น ตอนนี้เขากำลังฮิตปลูก ไผ่ชนิดนี้นะคะ ซึ่งหน่อกินได้นะคะ ลำต้นสามารถขายได้นะคะ ใช้ทำได้หลายอย่างนะคะ ทำบ้านทำวัสดุ ทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้หลากหลายนะคะสำหรับสางหม่นนะคะ อ๋ออันนี้หน่อนี้เป็นหน่อ หกนะคะ จะกรอบมากๆเลยนะคะ ทุกคนสำหรับหน่อหกเนี่ยเราหากินยากมากๆเลยนะคะ ใครผ่านมาที่ตลาดซาวไฮ่ยังไงก็แวะมาหาดูได้นะคะสำหรับหน่อไม้ดอง ของไผ่ หกเป็นไผ่ป่านะคะ ไผ่ป่าชนิดนึงนะคะสดๆเราไม่ได้เอามาเนาะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็น หน่อลวกนะคะ ลักษณะพิเศษของหน่อลวกคือ พอยาวขึ้นไปนะคะ ก็จะ เท่ากันนะคะไม่ค่อย ปลายไม่ค่อยนั้นนะคะมันต้นมันจะเท่ากันนะคะ แล้วก็หน่อส่วนมากก็จะไม่ใหญ่จนเกินไปนักนะคะไอ้ที่เห็นนี้ก็ใหญ่ประมาณนี้นะคะ หรือใหญ่เกินกว่านี้นิดเดียวนะคะ ไม่ใหญ่เท่ากับพวกนี้ได้เลยนะคะสำหรับ หน่อลวกนะคะ หน่อลวกก็เป็นไผ่ที่ว่าสามารถ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ ทั้งหน่อนะคะ หน่อก็ต้มกินได้นะคะอัดเป็นถุงไว้กินได้นานนะคะ ลำต้นก็สามารถ ทำบ้านได้นะคะทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำพวกราวผักราวถั่วอะไรประมาณเนี้ยใช้ได้ดีนะคะสำหรับหน่อลวก อันนี้ก็เป็นซางหม่นใช่ไหม ค่ะ ส่วนซางหม่นนะคะเขาก็ชื่อซางหม่นนะคะซางหม่นเนี่ยนะคะ ก็ลักษณะเขาอะนะคะ ก็เหมือนกับไม้ซางไม้ป่านะคะ ถ้าทุกคนสงสัยไม้ซางเป็นยังไงเนี่ยนะคะ ด้านข้างของห้องน้ำก็จะมีกอหนึ่งนะคะหน่อซางนะคะ เวลา เราเผาแล้วเขาก็จะมีสีขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าไปต้มสีเขาจะขึ้นกว่านี้นะคะเขาจะชมพูกว่านี้อีกนะคะ เอาเวลาไปต้มลักษณะเด่นของ ไผ่ซางหม่นนะคะ เวลาเราเผาแล้วนะคะ เราเก็บไปกินเนี่ย ไผ่นี้นะคะ จะนิ่มที่สุดนะคะในเวลาที่ เราอัดใส่ถุงไว้กินแบบนี้นะคะ เราเอาไปเผาแล้วก็เก็บไว้นะคะ เขาก็จะมีคราบนะคะ ขึ้นมาขาวๆนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันจะเสียหรือเปล่า มันไม่ได้เสียนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันทำไมมันขึ้นสีขาวนะคะ แต่ถ้าเรามาขายแล้วเรากลัวลูกค้าบอกว่ามันจะเป็นเชื้อราหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่า เราก็เลยมาขาย แต่ว่าจริงๆเราเก็บไว้กินนะคะ และตัวนี้นะจะนิ่มมากๆเลยนะคะ อร่อยมากๆนะคะ ไปทำแกงเปิดหรือว่าทำหมกหน่อไม้แบบเนี้ยจะอร่อยที่สุดนะคะสำหรับไผ่สางนะคะ แล้วก็สางมนเขามีลักษณะใกล้เคียงกันนะคะ ซึ่งไม้สางนะคะ ไม้สางป่านะคะ ก็ลำต้น ทำได้หลายอย่างนะคะทำเฟอร์นิเจอร์สมัยก่อนนะคะทำขี้ฟากนะคะขี้ฟากปูพื้นนะคะ นี่เห็นตามร้านกะเหรี่ยงเนี่ยนะคะ มีขี้ฟากนะคะ เนี่ยไม้สางนะคะ ใช้ได้ดีนะคะลำใหญ่ตรงนะคะ แล้วก็ สามารถใช้งานได้ หลาย ๆ อย่างนะคะ สมัยก่อนนะคะ ก็ไม่มีหรอกค่ะ นะคะ ปูนซีเมนต์อะไรแบบนี้นะคะ การทำบ้านของคนกะเหรี่ยงนะคะ ก็ได้อาศัยพึ่งพาอาศัยเนี่ยค่ะ ไม้สางเนี่ยนะคะ ทำฟากนะคะทำฝานะคะ เอามาสับนะคะ เราทำแล้วไม่โดนแดดโดนฝนนะคะ20 ปีก็ยังไม่เสียหายนะคะ ถ้ามอดไม่กินนะคะ นี่ไงนะคะฟากเนี่ยโต๊ะตัวนี้เราก็ยังทำด้วยฟากนะคะ นะคะ ช่วงนี้นะคะ การปลูกต้นไม้นะคะ ไผ่นะคะ เป็นพืชที่ ได้รับความสนใจนะคะ แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดมากๆเลยนะคะก็มีหลาย ๆ ที่นะคะ ที่ส่งเสริมให้เราได้ปลูกไผ่นะคะ ซึ่งไผ่นี่ก็มีประโยชน์ตั้งแต่หน่อเลยค่ะหน่อลำต้นแล้วก็ใบสามารถทำปุ๋ยได้นะคะไผ่ประโยชน์ของไผ่ก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ ฝากถึงทุกๆคนนะคะ ที่อยากจะปลูก พืชสักชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งใช้ประโยชน์ได้สารพัดอย่างนะคะ เราก็อยากแนะนำให้ปลูกไผ่นะคะ ซึ่งตอนนี้ไผ่ตอนนี้มีหลากหลายมากๆเลยนะคะ ไผ่ซึ่งเป็นไผ่หวานจริง ๆ ก็มีนะคะ สามารถกินดิบได้ไม่มีตัวไซยาไนด์นะคะ ไผ่ส่วนมากนะคะ หน่อส่วนมากเขาจะมีไซยาไนด์นะคะ มีรสขม ก็จะมีตัวหนึ่งนะคะ ที่หวานจริง ๆนะคะ เวลาเรากินอ่ะ เราก็ลวกกินกับผัก ก็สามารถกินได้แล้วก็จะกรอบมากๆนะคะ แต่เขาก็มีข้อเสียของเขาคือถ้าปลูกไว้ตามป่า ก็จะไม่ทันหนูทันกระรอกนะคะ ถ้าควรจะปลูกในที่ที่แบบมันไม่รกนะคะ มันที่เตียนหน่อย ก็จะได้กินแล้วก็หน่อดกมากๆเลยค่ะ ที่บ้านปลูก3 กอ กินไม่หมดค่ะ ได้มาขายทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะคะสำหรับไผ่หวานนะคะ แต่ลำต้นใช้ประโยชน์ได้แค่ทำพวกค้างผักอะไรแบบนี้ได้ค่ะ แต่จะไปทำบ้านแบบนี้ลำเขาไม่ใหญ่นะคะสำหรับไผ่หวานนะคะ ค่ะยังไงนะคะ เราก็จะขอจบ การไลฟ์สดการทำเวิร์กช็อปเพียงเท่านี้นะคะยังไงทุกคนถ้าผ่านมาเจอเรานะคะในช่องทางของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook ทาง TikTok หรือทาง YouTube ยังไงก็ฝากให้ทุกคนมากดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราชาวคณะทำกิจกรรมของตลาดซาวไฮ่ด้วยนะคะพบกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนลาไปก่อน ครัวกะเหรี่ยงลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่บ่ายโมงบ๊ายบายสวัสดีค่ะ โอ้ยมีแล้ว
ไม่พูดไม่พูดขอร้องเพลงเพลงนึง
<laughs>
แปลกใจอะไรก็มีหน้าห้องน้องมีรองเท้าผู้ชาย หรือใครกันเล่าลืมรองเท้าไว้หน้าห้องเธอ แค่ดูเบอร์ก็รู้ว่าคุณสวนหุ่นเท่าไร มีเสียงร้องอยากจัดจ้าและจากข้างใน
โอ้ย ยังไงนะคะใครผ่านมาอยากให้กำลังใจป้า ส่งหัวใจ สวยๆหวานๆและหลายดวงใจได้นะคะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ